ดาเอ็นโดรฟิน เดนนิส ฉลองวิวาห์สวยสะกดสายตา นักร้องค่อนวงการร่วมแสดงความยินดี เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้เมื่อ “ดา เอ็นโดรฟิน” กลั้นน้ำตาไม่อยู่ หลังถูกแฟนหนุ่ม “เดนนิส” คุกเข่าขอแต่งงาน โดยงานนี้ “เดนนิส” ก็ได้โพสต์คลิปวิดีโอลงไอจีและระบุข้อความว่า She say yes ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความยินดีมากมาย และล่าสุดต้องขอแสดงความยินดีอีกครั้งเมื่อ “ดา เอ็นโดรฟิน” และ “เดนนิส” ฉลองวิวาห์หวาน นักร้องค่อนวงการแห่ร่วมแสดงความยินดี งานนี้เจ้าสาวสวยสะกดทุกสายตา โดยงานนี้ “ดา เอ็นโดรฟิน” และ “เดนนิส” ก็ได้จัดพิธีฉลองมงคลสมรสขึ้นที่ร้าน Never Ending Summer ท่ามกลางเพื่อนๆคนสนิทที่ได้เดินทางมาร่วมยินดี เป็นสักขีพยานกันอย่างมากมายเลยทีเดียว ขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณค่ะ